คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 มิถุนายน 2564 ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับเลขคัมภีร์สร้างบุญก็ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับแบบนี้น่าตามต่อครับท่านผู้ชมครับเราไปดูผลงานงวดที่ผ่านมาครับของเลขคัมภีร์สร้างบุญครับคัมภีร์สร้างบุญก็ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมาครับข้อมูลบนให้เลขวิ่งมา3ตัวเลข1กับเลข8ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย3ตัวรางวัลที่1ที่861ครับ และข้อมูลล่างให้เลขวิ่งมา3ตัวเลข7ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย2ตัวที่17และชุด2ตัว71ก็เข้าแบบกลับที่ท้าย2ตัวที่17ครับผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับแบบนี้ต้องตามต่อแล้วครับท่านผู้ชมไปดูงวดวันที่1กรกฎาคม 2564 ครับมากันแล้วครับคัมภีร์สร้างบุญประจำงวดวันพฤหัสบดีที่1กรกฎาคม 2564 ก็ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมาครับข้อมูลบนเด่นเหนือ3ตัวมา1ตัวได้แก่เลข1เลข5เลข7ชุด2ตัว12 13 14 16 52 53 54 56 72 73 74 76ข้อมูลล่างเด่นใต้3ตัวมา1ตัวให้เลขวิ่งมาได้แก่เลข0เลข2เลข9ชุด2ตัว01 03 07 08 21 23 27 28 91 93 97 98ครับท่านผู้ชมก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับไปเทียบเคียงกับสำนักอื่นดูครับตัวไหนชนกันชุดไหนชนกันก็ถือเป็นเลขเด่นได้เลยนะครับงั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่1กรกฎาคม 2564 ทุกท่านทุกคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ